สวัสดีครับ ก็อยู่กับนิวคลองเจ็ดนะครับ วันนี้ เปลี่ยนมั่งวันนี้เป็นหลังหนังสือนะครับหลังหนังสือ นี่นะครับ อันนี้คือหลังหนังสือปี 2505 นะครับ หลังหนังสือปี 2505 นะครับ อันนี้คือหลังหนังสือปี 2505 นะครับ พิมพ์หลังหนังสือเล็กนะครับ วอแหวนหัวกลวงนะครับวอแหวนหัวกลวงนะครับ นี่คือวอแหวนหัวกลวงนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ หลังหนังสือเล็กเนี่ยมีหลายพิมพ์นะครับ มีวอกระเด็น วอจุด วอหัวห่าง วอกลวง วอตันนะฮะ แต่ว่านะฮะ วันนี้เราได้วอกลวงมา เราก็จะมาดูว่าวอกลวงดูยังไงทำไมเขาถึงเรียกกันว่าวอกลวงนะครับ ก็วอกลวงครับก็ปกติเลยครับ นี่วอแหวน วอแหวนนะครับ วอแหวนในเขียนธรรมดา คือเขียนเป็นวอแหวนมีหัวข้างในกลวงนะครับ ถ้าเป็นวอจุดเนี่ยมันจะเป็นเม็ดจุดใหญ่ๆแล้ววอตันนี่ก็จะแบบเขียนมาแบบเขียนอย่างเงี้ย เขียนปุ๊บแล้วก็ลงมาแค่เนี้ย แต่อันนี้คือวอกลวงนะ คือหัวข้างในวอแหวนเนี่ย เป็นหัวกลวงนะครับ วอหัวกลวงนะครับ ก็ คือพระหลังหนังสือเนี่ย พระหลังหนังสือเนี่ยนะฮะ เราลองมาดูพวกเส้นเสี้ยนดูธรรมชาติผ่าปั๊มก่อนนะครับ ดูนะฮะ ตามบัวเนี่ยขนาด ส่องกล้องยังไม่ลง ถ่ายจากมือถือเนี่ยยังไม่ได้ลงกล้องนะฮะจะเห็นเส้นเสี้ยนวิ่งคมๆเนี่ยตามบัวเนี่ยบานเลยช่วงเนี้ย เดี๋ยวผมส่องให้ดูปุ๊บ จะซูมได้ไหม เนี่ยนะครับ นี่เอียงๆให้ดูเอียงๆหน่อย เห็นไหมครับ ระหว่างบัวกับตรงหน้าแข้งนะฮะ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับคมๆนะครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งคมๆเลยนะ จะมีเส้นเสี้ยนคมๆวิ่งนะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยวิ่งผ่านบัวนะครับ เนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใบหน้ากันนะครับหน้าต้องปั๊มคมชัดลึกนะครับคมชัดลึกนะ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะฮะที่ดูพวกพระหลังหนังสือนะช่วงหูนะครับ ช่วงหูเนี่ยช่วงหูสองฝั่งเลยนะครับ จะเห็นเป็นรอยปั๊มเนี่ยรอยปั๊มเนี่ยช่วงเนี้ย ส่วนใหญ่หนังสือเป็นอย่างนี้แทบทุกองค์นะครับไว้ดูแท้เก๊ได้เลยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะพยายามส่อง เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับข้างหูเนี่ย ข้างหูเนี่ย ร่องรอยนะครับร่องรอยการปั๊มนะครับ สองฝั่งสองฝั่ง เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ก็รายละเอียดนะเดี๋ยวผมจะลองชี้จุดชี้อะไรไว้ใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะลองชี้วิธีดูไว้นะ ก็ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดปั๊มมีรอยซ้อนนะครับ ก็ นี่นะฮะ วอกวงนะอันนี้คือวอกวงนะแยกพิมพ์ให้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาส่องกันคือพระเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนรอบๆองค์แล้วก็จุดสำคัญนะครับ ข้างๆเนี่ยรอยพับรอยปิ้นเนี่ยพวกนี้สำคัญนะเนี่ยช่วงเนี้ย รอยพับรอยปิ้นเนี่ยสำคัญนะครับ เดี๋ยวลองมาส่องดูพวกตัวหนังสือกัน เห็นไหมครับวอแหวนเนี่ยตรงปลายวอแหวนเนี่ยเหมือนจะมีปั๊มซ้อนกันเนี่ย คำว่าหลวงเนี่ยเห็นไหมครับลอลิงวอแหวนเนี่ยจะหวัดๆหน่อยนะครับ แกะพิมพ์ ดูยันนะฮะยันข้างบน นะปั๊มซ้อนๆกันนะครับ ขอบตัดนะครับตัดเต็มใบนะฮะ นี่นะฮะ รอยเจียที่ก้นนะครับอันนี้ก็ใช้ดูได้นะครับใช้ดูได้นะ พวกด้านข้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเราต้องเข้าใจธรรมชาติพระนะครับเราถึงจะแยกแยะพระแท้กับพระเก๊ได้นะครับแต่เรื่องชี้จงชี้จุดตำหนิอะไรเดี๋ยวผมจะชี้ลงไว้ในเพจของผมนะครับในเพจในเว็บนะครับก็ยังไงฝากติดตามนิวคลองเจ็ดด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีผมยินดีรับเช่านะครับพระหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับผมรับเช่าหลวงปู่ทวดนะครับ มีส่งมาได้เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับนิดนึงขอบพระคุณมากครับ